เกิน
เออ
นี่ไงมาแล้ว
มึงเอาหนักเกินหมดไม่อันนั้นมันมันการันตี
<chuckles>
เปมี่โดนการันตีไปสองรอบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
แต่ว่าเดี๋ยวลง normal
เฮ้ยจริงเห
ห้าร้อยแต้ม
ปกติ
รอ
บัตรธรรมดา
เนี่ยได้ไ
ใช่
มันจะได้เศษที่เอาไปได้
ด้มาสี่
สี่ใบ
ชุดม่วง
แลกได้แค่หลัก
ธรรมดา
โอเคลองไม่เป็นไรเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพนดอล่าไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ใช่ไหมอ้าวออกทำไม
special เออ
กินยาคิวด้วยนะคะทุกคนกินยาคิวด้วย
อันนี้เนาะ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อันนั้นแหละใช่ครับ
เซ็กบูมจิมมี่
แล้วเราก็เอา
แล้วก็ถอดอาวุธหลักถอดอาวุธหลัก
อาวุธหลัก
แคท
ไม่ใช่ยังไม่ใช่แคสดิแม่
เออโอ้โหต่ออาวุธหลัก
เออแล้วก็
กดคลิกขวาสู้คาถาวิเศษแสงสว่างว่ะพี่
เท่านั้นแหละ วิง
<laughs>
ชื่ออะไรนะคาถาวิเศษ
คาถาวิเศษแสง
อุ๊ย
เฮ้ย เอฟ ดี เขาพันเก้าเลยเหรอ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ <giggles>
ตุลตาล
เดี๋ยวน่าจะได้อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นห้าสิบสาม
จริง เราคุยกับสุลต่านอ่ะพี่
<giggles>
อันนี้เอฟดีห้าสิบเพอร์อัพ
อย่าพูดเสียงดังนี้ เขินละ
ไปครับไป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 คุยเรื่องข้างในกัน normal ก่อน
โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาบัตรเอาบัตรเก็บไปก่อนเนาะ
ไม่ไม่บัตรก็ใช้รอบ normal ลงครับ normal
เอาหมายถึงบัตรสีส้มนี่
เฮ้ยลูกพี่มีบัตรลง normal ไหมเนี่ย
อย่าลืมมาเก็บนะฟิล์ม
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวบัตรลั่นนะ
ต้องลง อาร์ บี Shop Hell
ตอนนี้ตอนนี้บัตรบัตรลง
เอ้ย มีคนเอารถมาชนมาชนหลังอะ
เฮ้ย
ขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วย
อืม
อันนี้แล้วเนี่ย
โอ้ลูกพี่ไม่มีบัตรลง
โอเคไป
normal ลงเจ็ดคนแน่งั้นเจ้าอยู่กับบัตร
ไอ้ยอันเนี้ย อาจจะไม่ได้ลงเนี่ยมีคนผิดกฎจราจรเนี่ย
เอารถขึ้นมาบนทางเท้าเนี่ย
ลงเจ็ดคนแต่ลูกพี่ไม่มีบัตร
เออ
มาครับ
ขับรถขึ้นทางเท้าด้วยไงเนี่ย
หาคนลงคนหนึ่ง
ไม่ดิเปิดเพลงเสียงดังด้วยกระบะซิ่ง
อย่าบอกนะว่าคุณเนฟเอาบัตรลงคลาสสิกไปลงธรรมดาไปแล้ว
ครับใช่แล้วครับสัปดาห์ที่แล้วเป็นไง
ครับใช่แล้วครับ <chuckles>
ทำไมเราไม่ลงอันนี้เลยอ่ะพี่เนฟทำไมเราไม่ลง
เอ่อตัวฟิสิกส์ลูกพี่ไม่มีรอบ
คลาสสิกเลยอะ
normal ครับเพราะว่าเขาไม่ได้ลงเฮลไว้ค่ะ
ไม่หมายถึงทำไมเราไม่ลงคลาสสิกเลยอ่ะทำไมเราลงทำไมเราต้องลง
อ๋อ
normal
เดี๋ยวก็ลง
อ่า
normal ไปเอาบัตรคลาสสิกก่อนดี
จะได้ประหยัดค่าบัตรไงแต่
เออ
เออ
ว่าลงเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลูกพี่ลงเลยไหม
ลงเลยไหมล่ะ
งั้นลงเลยก็ได้นะใช้บัตรที่มีแล้ว
บัตรมันสี่สิบกว่าจีพี่
กำลังเข้าเติมนะ
อ่ะงั้นลงคลาสสิกเลย
บัตรมันสี่สิบกว่า
ได้
เอย
สองรอบ
<clears throat> ผมผมได้หมดแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ทุกท่าน
ได้หมดอ่าอันนี้ลงคลาสสิกเลยครับทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อ
โอ
normal
เอา
เคครับจัดไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เอาบัตร วี ไอ พี ไปเลยนะ
อดทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัตรบัตรธรรมดาก่อนสิพี่
ไปเอาบัตรกันหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะเอาบัตรเอาบัตรเหรอ
เอาบัตรเอาบัตรอันนี้เดี๋ยวก่อนผมถามก่อนเอาบัตรไหนก่อนเอาบัตรเอาบัตร
ใช่เดี๋ยวใช่
V หรือว่าบัตรธรรมดาก่อน
บัตรธรรมดาจะใช้บัตรวีทำไม
ธรรมดาใช่ไหม
อะสีอะไรนะธรรมดา
สีม่วง
สีม่วง
ไอ้ยคุณได้แลกมันเปล่าวะ
ไม่ใช่
มัน
มันไม่ต้องแลกมันได้ที่มันได้จากลงดันน่ะ
ไม่ใช่มันต้องไปซื้อ ซื้อในเฮด
อ๋อ
มันต้องพาตัวฟิสิกส์เข้าไปลงพอดีครับ
โอเค อันนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ
ต้อง
เคยลงกิงกันไหมเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมอันไหนอันธรรมดา
อันไหน อันที่เอาลงคลาสสิกอะพี่ อันที่เอาลงคลาสสิกอะ
อ๋อเนี่ยนะ
โลก
โอเค
ไปวับชน
ละ
โอเคเอาสีส้มเก็บไว้ก่อน
อยาก
พี่เนฟชนวาร์ปหรือเปล่า
เออ มีคนแก้ให้ด้วย
ไป
อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าวันนี้มันจะเร็วขนาดไหน
วับชน เร็ว
โอเค
ไปอยู่ครับไปอยู่
วันนี้เราจะ
แป๊บนึงกำลังกำลังไปกำลังไป
ผมต้องทำอะไรบ้างผมตีธรรมดาแล้วกันนะผม
อุ๊ยเราไม่มีตัวแช่เหรอพี่เนฟ พี่เนฟเราไม่มีคนแช่เหรอ
คนแช่เหรอ ก็ใช้ทารามแช่เอาครับ
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
โอเค
คือคือตำแหน่งแช่จะต้องเป็นผม แต่ว่าผมเล่นแว่นไกล
ไม่เป็นไรเล่นเล่นกันเลยครับ damage เหลือขนาดนี้
ไปฉี่กันได้
เหลือกินเหลือใช้เหรอ
บูมไม่ยอม บูมชวนวับหน่อย
ผมเล่นธรรมดาธรรมดาพอ
ไปนั่นแหละ
ไปฉี่เลย คือถามว่าแช่มีประโยชน์ไหมก็มี แต่ว่ามันแช่มังกรไม่ได้อะ แล้วก็มันแช่ได้แค่ห้องแรกๆอะ เพราะฉะนั้น
อืม
เฉยๆอะเอาคารามไปแช่ยังได้เลย
คาราฮานมันก็มัน มันก็ไม่ติดแช่เหรอ
คาราฮานติดแช่อยู่ครับ แต่ว่ามังกรไม่ติดแช่
กรานมีลมด้วยเหรอ
มีแมงมุมติดแช่ได้ แล้วก็ปลาหมึกติดแช่ได้ คาราฮานติดแช่ได้
โอเคครับ
ฟิล์มไม่เคยเห็นคาราฮามบีบอยเหรอ
อ๋อโอเค
เนี่ย
ที่นี้มีดีดเป็นฟิสิกส์พระสองคนนะครับ สู้ๆ พยายามตั้งใจดีด ถ้าดีดไม่ได้ก็เล่นตามปกติ ที่นี้ damage ล้นอยู่แล้ว
ทำไมมัน
ไม่ต้องห่วง
ทำไมมันรู้สึกแหลกๆยังไงไม่รู้
แลกอย่างเดียวแล้วก็วิ่งออกตอนที่จะถูกจังหวะ
เอ่อผมขอปิดเอฟเฟกต์สักครู่นะเอฟเฟกต์เราต้องโปร่งใสเท่าไหร่นะของตัวเองของเพื่อน ของเพื่อนสักเก้า
ของเพื่อนนี่แนะนำให้ปิดไปเลยครับสิบไปเลย
อ่าเดี๋ยวมันไม่ได้อรรถรสเดี๋ยวมันเหมือน
เก้าเก้าเก้าก็ยังเห็นอยู่ดี
เดี๋ยวรอลูกพี่แป๊บนึงครับ
เออเออ
ไปไหนลูกพี่มาแล้วครับ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยว debuff แล้วด้วยกัน
วันนี้ใครจะได้ขี่มังกร
อ่ะ debuff พระหน่อยครับ
รอบที่แล้วใครได้ไปอ่ะ
มามาแล้วไหมมาแล้วเนาะโอเค
ก็เสร็จแล้วผมครับผมขาดเม็ดนึง
เราเรือ
แล้วก็
เออก็งั้นรอบนี้ก็ต้องผ่าน
ก็ใช้อาคารให้ผม แล้วก็ที่เหลือก็คือเรา
โอ้หมื่นห้า damage ไอ้เหี้ย
ไม่ ขาด damage อีกสามสิบจะหมื่นห้า
<chuckles>
หมื่นหมื่นหนึ่งร้อยเหี้ย
ผมหมื่นเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
น้อยชิบหายเลย
เออ <laughs>
ราคากินไปแล้วไงล่ะ
หมื่นหนึ่งร้อย
ได้เลย
ไป <clears throat>
โอ้พาราขึ้นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยก็ได้ก็ดีแล้วนะ
คือปลาร้ามันต้องมันต้องขึ้นสองอันไง
ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ช่วยหมื่นเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
<chuckles> คีโมคีโมคีโม <chuckles>
หมื่นเกา
เออเกม้ตี้หน่อยครับ
อ้าว
เฮ้ยคิวเฉย
เอ
เอา
นี่แหละ
อ่าแล้วตีเลยเหรอ โอเคตีเลย
บันเทิงตั้งแต่เริ่มเลยทีนี้
ตีเลยโอเคทุกคนเก่งมากคนทำได้ดี
มาถึงก็ยิวไปก่อน
ตามแผนที่วางไว้
แผนนี้เราไม่ได้วางไว้นี่หว่า
โอเคเดี๋ยวไปเอา
โอ้โห
เอาที่หายไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นหลายวันนะต้องต้องอะไรนะเขาเรียกวอร์มมือก่อน
เออคิวบิตี้คนหนึ่งครับ
ผมก็ผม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 เองผมเอง
ครับอ่ะแล้วก็ที่เหลือขวาครับที่เหลือที่ขวา ให้พาราวกเก็บ
อิจักคิโย
พาราวกเก็บแล้วเอาไปเข้าครับ
อุจจัมมะ
โอ้ยังไม่ทันได้ตีเลยมอนจะตายหมดแล้ว
นี่ครับตีครับ
damage แม่งโรนี่
แก้หน่อยแก้หน่อยเอาแก้ลงหน่อย
เอ้ยมาแล้วจักรีเดโม
<laughs> ชอบชอบ คือรอจังหวะนี้มานานแล้ว
เออ ใช่
อาโยอย่างเงี้ยเหรอ
เออจักรีเดโมเหรอแต่ไม่มีสปิริตบูทไอ้เหี้ยช้าไง
โอ้คุณจะเอาทุกอย่างเลยเหรอเดี๋ยวไม่มีแล้วต้องรีเชอรี่ช็อปแล้ว
ไม่หมายหมายถึงหมายถึงของพระอะไรเงี้ย
ชอบ
ตอนตอนนี้ผมต้องรีเป็นเชอรี่ช็อปแล้ว
ไอ้ที่จะเอาทุกอย่าง ไอ้พวกนี้
เดี๋ยวผมต้องไปเชอรี่ช็อปมาลง
เออ
เออรีบาพาร์ทหน่อยครับฟิล์มน่าจะหมด
อ่าโอเคฮะมามามารวมมารวมตรงเดี๋ยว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 มารวมตรงลูกบอลเดี๋ยวผมจะรีบัฟ
บอกแม่งไม่ไหว
โอ้
โอ้โห
ไอตัวนั้นมานะครับระวังนะ
โอเค
ยังไม่ได้ทันได้ดีดได้ช็อตอะไรเลยตายหมดละ
ตีตีตีเลย ตีเลยตีเลย โอเคครับเหลืออีกตัวนึง
โบ๊ทถึงไหมพี่บูม มันมาแล้วนะ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับเดินอ้อมครับเดินอ้อม
ใครไม่ได้บัฟบอกนะบางทีผมมองไม่เห็น
ไปอยู่อะไร เดี๋ยวเหลือตัวนึงครับ
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เออ
โอเคตายแล้วตาย
โอเค ต่อแล้วครับ
อีมอนหนีกันเวอร์
เออโอ้โหแล้วมอนกระโดดกระเด้งไปนู่น
อื้อหือ damage กันตูมตาม
โอ้โหเยอะจัด
ยิง
คิดถึงปีลองไว้
ไม่ทันเรา
หน้ากากหน้ากากหน้ากากเก็บแล้ว
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยว debuff รอบนึงแล้วเข้าครับ
เก็บแล้วเก็บ
ไม่ต้องไม่ต้องรอแล้วไม่ต้องรอแล้ว damage ล้นอยู่แล้วครับไม่ต้องรอ skill อะไร
damage เหลือๆวิติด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 
บิยอนครบค่ะบิยอนครบ
ไปเลยเลย
บิยอนอีกกี่วิอะเกม
พี่พี่แมน พี่แมนไฮหนึ่งขนาดนะครับ
บิยอนมีแล้ว
ได้ครับได้
ไฮตอนเข้าสองหลอดนะครับ
บิยอนมีแล้วใช่ไหม เอ
เอ่ อ
ผมว่า damage น่าจะ
ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สาม
กระอักเลือดกันอยู่แน่
ห้าศูนย์สามเยลลี่ โอเคครับจะหลบเลยครับ
ดิลลียึดเมืองสุรินทร์
เออไม่มีขาแข็ง ไม่มีฟอส ห้าศูนย์สามนะครับ
มาแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ยโดนปัดโอ้โห
ฟิวดิ ฟิวดิ
บูมฝากแป๊บกับจ่อให้หน่อย
เมื่อเมื่อคูดาวกับพาราไม่มีฟอส
เออ
ไม่ได้เก็บฟอสครับ ห้าศูนย์สาม อีกสิบวิครับ ดีไป
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวหาที่นะมันคิดไวนะ
สามวิครับแบ็คแค่แล้ว
ขึ้นครับ
เตรียมตัวเดินออกเดินออกอยู่ไหนอยู่ไหน
ไกลไกลไกลเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจ๊กเจ๊กเจ๊กมาเร็วเจ๊กไถไถเจ๊กเจ๊กวิ่งเร็วเจ๊ก
ปึ๊บ ขึ้น ขึ้นแล้ว
เจ๊กไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นปีมี่นี่หว่าชุดแดง
พี่แมนพี่แมนไฮเลยก็ได้นะ
ไหนผมขึ้นมาแล้ว
ได้
อ๋อ
โอเคครับ
ดีดีดี
เสิร์ฟครับเฮมามีไหม
มีครับจัดไป
มีบัฟป้องกันไปแล้ว เออาร์ลง ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบดี
ไม่อย่าบอสวับหรือไงวะเนี่ย
ระวังลบบัฟนะ
ให้โดนลบบัฟบอกนะ
ลบบัฟข้างหน้าครับจะโดน
อืม
เนี่ยโดนสองคนจิมมี่กับ
ลบเบาครับ
เจกู
ดูทรงแล้วลบบัฟฮิวให้หน่อย
บัฟโดนลบแล้วโอเค
โดนลบบัฟนะโดน
บัฟหน่อยครับ
อีกสิบวิขึ้นนะ
ลบบัฟ
ใช่ใช่ใช่โดนลบบัฟ
สิบวิขึ้นแท่นนะครับ หกศูนย์หกศูนย์ห้านะ จะขึ้นแท่นละ เอ่อเยลลี่แล้วก็เต็มขึ้นครับ
เต็มขึ้นครับ
ความใหญ่ครับ
ความใหญ่
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้น
ฮิวเพื่อนได้ไหม
สอยู
ก่อนขึ้นก่อน
สอยู
ตรงไปพอดีตรงนี้พอดีตรงนี้พอดี
เอ้าเนี่ย
โอ้โห
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มันขึ้นพอดีอ่ะ
ขึ้นมาเรียบร้อย
ขึ้นพอดีอ่ะ
พี่เนฟเอาทีมเอาไฮไหมอะลงมา
ไฮไฮทิ้งหนึ่งอันครับทิ้งหนึ่งอัน
ได้ครับได้ผมไฮให้
เจ็ดศูนย์เจ็ด
หายแล้ว
นะ
สองห้า
ขอขาแข็งนะครับ
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
ดีเลยดีเลยค่ะแข่งดีเลยต่อลบ
ulti ไม่มีนะ
ต่อลบ damage ให้ละ
ลองลบปั๊บด้านหน้า
โดนบัฟเดียว
แต่ว่ารีเซ็ตไปแล้ว
ลบปั๊บอีกแล้วสองคน
บอสติดลบ damage อยู่นะ
อ่า
rebuff rebuff โอ้ rebuff ไม่ได้
ซ้ำสาม
คำถามนะลองโดดด้วยนะโดดด้วยนะ
โอเคสวยครับ ดีก็ตายดีก็ตายซ้ำใหญ่
โอ้เฮียเต็มเต็ม
อย่าเพิ่งตุยอย่าเพิ่งตุย rebuff rebuff เฮ้ย
หายไปห้าหมื่น
โอเค ไม่เป็นไร ทิ้งใจครับทิ้งใจ อ่าหน้ากาก
damage ขี้หมามาก
<laughs>
ขออนุญาตรีกลับไป
เออ
mage ไปนะคะทุกคน
แต่มาก่อน
<laughs>
ผมขอเวลาแป๊บ
มันไม่มีเจาะนี่มันมันไม่มีเจาะให้เกมนี่
มีวันนี้มีฟิสิกส์ไง
ไม่มีฟิสิกส์แล้ว
อ๋อมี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 แล้วใช่ไหม
ผมว่ามันเทียบไม่ได้แล้วมันมันมีแต่สุลต่านอะ <laughs> มีแต่สุลต่านแล้วตีเนี้ย
ต้องบอกว่าแพ้ที่ของครับบางทีไม่ได้แพ้ที่
damage
อืม มันน่าจะแพ้ที่ของไม่ได้แพ้ที่ตัวหรอก
ไม่ damage มันก็
ผมของตันแล้ว
damage มันห่างไม่เยอะหรอกแต่ว่าแบบ อืม
ไปสมาร์ทครับไม่ต้องรอเดี๋ยว
ขอลิงก์อันใหม่หน่อย
ไม่ไม่ไม่ต้องนับผมนะผมไม่เกี่ยวนะเพราะว่ามันแค่ เอฟ เอ เยอะเฉย
ก็คือบิยอนมากดอยู่ skill เดียว
ได้เลือกแท่นหน่อยครับ damage หลักๆไปอยู่ด้านหน้าครับ
ไม่ผมผม ทุบลูกไงมันก็เลยขึ้นข้างบน
อ๋อ
ขาตายอยู่ใกล้เลยผมวิ่งไกลให้
ตรงไหนดีอะ
โอเคผมขอตรงนี้
ครับยิมด้านหน้าเลยเอาหวังก็ได้
ผมขอผมขอตรงนี้
เลือกเลย
ด้านหลังคุณที
อืมมาเลยอยู่ข้างหน้ามาเลย
โอเคครับไปได้แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ผมอยู่ข้างในผมอยู่ไกลๆเลย
โอเคโอเค
เก้าหนึ่งห้าครับ อันตีได้เลยนะครับ
เก้าหนึ่งห้า ดีครับ
ไปปักเสาข้างหน้าโกรธ
ซีมี่
<laughs> จบแล้ว วางไปทุกเม็ดแล้ว
โกรธว่า
โอ้ฝากแซบกระจอให้หน่อยนะ
เก้าหนึ่งห้า
เวลาให้นะครับพี่
เก้าหนึ่งห้า แต่ damage มันจะลงสองหลอดแล้วนะ
อืม
ต้องหลบก่อนไหมมันจะลงสองหลอดแล้วนะ มันลงสองแล้วหลบ
ต้องหลบก่อนครับต้องหลบมันจะขึ้นนะมันมันจะบังคับออก
ผมว่า ผมว่าต้องหลบ
เพื่อนเพื่อนเราเรากันเรากันเรากัน
ต้องหลบต้องหลบ
หลังแท่นนะหลังแท่น
ต้องหลบนะ
ลบก่อนลบก่อน
บังคับออก
โอ้โหแล้วตรงกู
พื้นมาพื้นด้วย
อย่าลืม
พอดี
หลังแท่นเนอร์บังคับออกนะ
เอ้ยแล้วเขาเขาไม่หลบกันเหรอ
หลบดิหลบดิ
แท่นหน้าตึง แท่นเกี่ยวครับเกี่ยวระวังตอมตาย
โอ้ยเชี่ย
มันเกี่ยวสองรอบเลยเหรอ
ใช่เพราะมันจะเข้า
เรียบร้อย
หลูปไปนี่ไง
เอ้ย
อยู่ตัวเองอยู่ตัวเองอยู่ตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเสร็จเดี๋ยวไปลงข้างหน้านะเดี๋ยวผมจะนั่น
เข้าแล้วเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
เออ
เรียบร้อย
อ่ะ
สองแพ้ สิบสองห้าครับ
ลุ้นทุกรอบ
ไม่มีไฮนะผมไม่มีไฮ
สิบ
สองยูสองยูสองยู
อ่ะแล้วเพื่อนไม่มีเลยฮิวเพื่อนหน่อย
สิบสองห้าครับ
ต้องไฮอยู่ไหมเนี่ยไม่ต้องแล้วมั้ง
ไม่ต้องครับไม่ต้องมาหลับอยู่
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องไม่ต้องครับได้อยู่ โอริชิตแล้วโดนเป่าไม่เป็นไรรับไปเลยเลือดเต็ม
สิบสองห้านะครับ ตอนนี้มีแท่นแตกบางอันนะใครใครใครแท่นแตกออก เขียวครับเขียวไปหาแท่นก่อน อีกสิบวินะครับสิบวิ
เนี่ยหลบก่อนเลย
สิบวิเด้อสิบวิก่อนเลยห้าวิ
ต้องแทนไหมต้องแทนเราปะ
ต้องแท่นแล้วครับต้องแท่นแล้วครับ
แทนก่อนครับมาแทนก่อน
เดี๋ยวต้องไปทัน
กันก่อนใช่ไหมโอเค
แท่นนะครับ
เฮ้ยหลบเร็ว เฮ้ยกูตีกูตี
เป๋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 นิดหน่อย
เรียบร้อย
อ๋อโอเค
สิบเอ็ดสองห้าครับ
ตายเลยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ตายไปเลย
ดีนะ รอบนี้ท่านผมแตกแล้ว
อ่า debuff debuff debuff
สิบเอ็ดสองห้าแต่น่าจะทัน ไปจบไปจบ
อืม เฮ้ย
นี่ครับ
<laughs> ยังเลยบอสตัวที่สองเลย
หน้ากาก
สามแล้วสามแล้ว
ใช้เลือดแบ่งกินไก่
มานา
ไม่แย่นะพี่เอ
มานา
หืม
damage มันขึ้นมา
ไปไหม ยัง <laughs> ยังไม่เสร็จเลย ใช่ไหม
damage มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ
B D T
ได้มันต้องบอกว่าวัดจาก
เอ้ยมานามีไหมมานา
ห้าห้าหกสองสอง
มีมานา
นะครับไปเลยไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจ่อยกันไปเลย ทำลองแบบทำให้แท็กดูอะทำให้แท็กดู อย่าอย่าอู้กันครับ
อันนี้มี Beyond Time ไหมอ่ะ
มีค่ะมีมี
เออ เดี๋ยวขึ้น
บีย้อนภาพ
ถ้าเกิดเราลาก เดี๋ยวผมพาผมขอถามหน่อยถ้าเกิดเราลากมารวมกันแล้วเราตี Beyond เดียวมันจะตายไหม
เสี่ยงเกินเดี๋ยวขึ้นขึ้นแท่นยากครับไม่ตายครับครับมาครับมามาเอาให้ผ่านตัวก่อนผ่านตัว
เสี่ยงใช่ไหมครับ โอเค
เอ่อสิบสองสี่สามสองสี่สาม
ยอมค่ะ
เออ
กัดฟันพูด สิบสองสี่สามนะครับ
เออ
พยายามไปเคลียร์ลูกก่อนนะครับเอ้ยแล้ว
เฮ้ย แมงมุมโดดไปนะ
เอาเอาให้ตายได้ปะ
ลากมาละ ลากมาแล้วลากมาละ
โอเคครับเอาให้ตายให้ตายแล้ววิ่งออกแล้วก็เตรียมขึ้น
ตัวนี้จะระเบิดนะ เตรียมถอยนะ
โอเค
ถอยนะถอยนะ
ระเบิดนะระเบิดนะ ถอยนะ
เตรียมขึ้นแท่นนะครับสิบวิครับตีตีลูกเป็นมุมตีลูกเป็นมุม
เฮ้ยหาหา หารู หารู
เต็มโดด
ตีลูกเป็น
ขึ้น
เต็มโดดเต็มโดดเลยเต็มโดดเลย
มุมตีลูก
ดูนี่ดูนี่
คลิกซ้ายเลยคลิกซ้ายก็เลยคลิกซ้าย
เอ้ยเอา เอ
เฮ้ยปิ้มี่เกือบ
ย
ตกตกตก
อย่านะ
อ้าว
เฮ้ยเป็ดโกงอ่ะดูดิ
ต่อไป
คนอื่นเขาโดดขึ้นหมดไอ้นี่ยืนตีอยู่คนเดียว
สิบสาม สิบสามสี่ศูนย์
เออ
โอ้ยโดดไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไปไหนของมันเนี่ย
รอบดับ
สิบสามสี่ศูนย์
<laughs> แมงมุมเป็นจิงโจ้เนี่ย
จริงไอ้มุมหรือจิงโจ้เนี่ยเปลี่ยนบอสเป็นจิงโจ้ไป
เอ
<laughs> โดยเยา
อ
สิบสามเท่าไหร่นะครับ
โดด
โดดอยู่
สิบสามสี่
เยอะ
อย่างนั้น
ศูนย์ครับ
สามจุดศูนย์
มีฮิวมือไหมครับขอสักที
ยิวมือครับยิวมือ
ไม่เป็นไรเต็มแล้วขอบคุณครับ
ยิวไปแล้วเด้อ
กิ้งกิ้งกิ้งระวัง
นอนปัด
โอ้บุ้ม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 
ไม่เป็นไรมิวรีชิตอยู่ช่วยได้อยู่
ออกไม่ได้
อีกสิบวินะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าติดอย่าติด
กดกลับ
ต้องไปแล้ว
ถ้าเกิดคุณ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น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 ตรงนี้นี่นี่ขึ้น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 
ซ้ายซ้าย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้เหี้ยกระโดดไม่ขึ้น
เอา เดี๋ยว
โอ้
ไปเอาให้จบเอาให้จบ
ขา
สามสิบสี่สี่ศูนย์
ขาเปี้ย
เอออุ้ยอุ้ยแรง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 
ผมจะตาย
มีบัฟให้ใหม่หน่อย
เสายูเสายู ได้ครับได้ครับ เสายูเสายู
โอเคจะระเบิดนะครับ ออกครับออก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 ตายแล้ว
เฮ้ยปล่อยมันปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
บล็อกได้นะอันเนี้ยถ้าใครออกไม่ทันบล็อกได้
ไม
ชอบอะชอ่บ
ไม่กูโดดไม่ขึ้นอีกแล้ว
<laughs> มีคนโยนเกม
ชอบความทุกคน
ขนาดโดดอยู่ใกล้ๆอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้วให้ลดพุงหน่อยโถ่เอ้ย
ค่ะ มีคนโยนเกมค่ะ
ชอบความชอบความทุกคนหลายคนตีออกมาเป็นแสงฟุ้งฟิง
<chuckles>
อ่ะอันนี้เราจะตีทะลุไปถึงหนึ่งหลอดให้ได้นะครับแล้วก็วิ่งออกให้ทันนะคนที่เป็นพระคาราวิ่งออกก่อนส่วนดาบกับเมจอะไรเงี้ยวิ่งออกทันก็วิ่งออกทีหลังครับตอนหนึ่งหลอดนะ
อันนี้อร่อยแรกต้องอันตีไหมอะ
หลอดแรกอันตีได้ไหมผมว่ามันจะลงไวเกินนะ อันตีแค่บางคนก็พอ ใครมีอันตีก็กดไปเลยใครไม่มีไหม
ผมอวตาร
อวตารได้
เจาะก่อนเจาะครับก่อนแล้ว
อ่ะอาศัยอาศัยอาศัยเรื่อยๆครับตอนแรก คนดีดก็พยายามดีดนะดีดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรื่องปกติ
ต้องหลอดครับ
ลงหลอดนะ
ต้องหลอดนะ
เอ่อ